นั่งอยู่ตรงเนี้ย
feel ฤาษี
ใช่ feel ฤาษี feel มีหนวดเครา feel แบบแต่ฤาษีมันฤาษีแบบแปลกๆอะฤาษีแบบไม่เหมือนฤาษีซะทีเดียวอะ
อืม อือฮึ
เออ
แต่ไม่ใช่พ่อแก่ใช่ไหมหรือว่าเป็นพ่อแก่
ไม่แน่ใจค่ะ
คือบางทีมองไม่ออกว่าฤาษีหรือพ่อแก่
เพราะพ่อแก่ก็คือฤาษี
เพราะว่าเขา รับเหมือนรับขันรับเสียนมาก็เป็นพ่อแก่แต่ว่าอีกองค์หนึ่งหนูไม่แน่ใจ
อืม อืม
แต่ที่รู้ๆคือพ่อแก่กับกุมารนี่แหละของเขาสองคน
อ่า
ห้องนี้อะยืนแล้วรู้สึกใจหวิว
ช่วงที่หนูพบกับแฟนเก่าที่ว่าเห็นต่อหน้าเลยคือลูกบิดมันบิดต่อหน้าเราเลยแล้วก็เปิดเลย
อุ้ย บิดเพราะ
มัน
ลมไหมลม
เดี๋ยวลมอะไรจะปิดลูกบิดพี่เจ
ผมก็พยายามหา
นี่ก็มองโลกในแง่ดีไป
อันนี้ได้
ใจหวิวอะมันหลากหลายอารมณ์มากเลยในห้องเนี้ยมันมีความรู้สึกแบบคนอยู่อะจะมีความเหมือนแบบขึ้นขึ้นลงลงเหมือนอารมณ์แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวคุยกันสามคำเอาอีกแล้วเถียงกันอีกแล้วหรือไม่ก็งอนกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของความเป็นแฟนกันป่ะเรื่องปกติป่ะ
แต่หนูรู้สึกว่าหนูอยู่นอกบ้านแล้วหนูสบายใจอยู่ด้วยกันไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่แต่เวลาทำไมจะทะเลาะกันในห้องมากกว่า
พอกลับห้องมาทะเลาะกัน
ก็เคยคิดว่าแบบอยาก
โดนัทคิดกันไหม
ไปอยู่ที่อื่นเพราะอยู่ที่นี่แล้วมันไม่สบายใจ
อืม โดนัทหนูคิดยังไงไหมลูก
ก็เคยอยากออกไปอยู่ข้างนอก
แล้วก็ไอ้วิญญาณผู้หญิงคนนี้พี่เจลืมจำเรื่องที่หนูบอกได้ปะว่าน้องอ่ะเหมือนกำลังที่จะโดนเล็งเป็นตัวเต็งคนต่อไป
อืม อืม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 
ซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนเขาส่งมาดู